เธอเป็นผู้หญิงอายุ 40 ปี แต่งงานมาแล้ว 5 ปี
ค่ะ
ไม่มีลูก และตอนนี้เนี่ยประจำเดือนก็ไม่มาเกือบจะ
อืม
6 เดือนแล้ว ที่ประจำเดือนไม่มาไม่ใช่ท้องนะครับ
อืมอืม
แต่อยู่ๆประจำเดือนก็ไม่มา ไปตรวจหมอบอกว่ามีก้อนเนื้อกลมๆอยู่ในช่องคลอดนะคะ น่าจะเท่าลูกปิงปองแล้ว อยากถามว่าเป็นโรคอะไร
อืม
พอมีหมอหรือว่าจะให้ไปรับคำแนะนำหรือว่าไปหาหมอที่ไหนไหมอืม
ไปหาคุณหมอสูตินรีแพทย์หรือว่าคุณหมอผู้หญิงได้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นหลายหลายหลายปัจจัย
ค่ะ อืม
อาจจะไอ้เรื่องของก้อนในมดลูกก็เป็นอันนึงซึ่งอันนั้นส่วนใหญ่มันจะส่งผลเวลาที่มันมีประจำเดือนผิดปกติหรือว่ามาเยอะเกินไปส่วนประจำเดือนที่มันไม่มา6เดือนแล้วอีกอันนึงที่ต้องนึกถึงเพราะว่าอายุอยู่ในช่วง40แล้วก็ต้องนึกถึงเรื่องของภาวะที่จะเข้าสู่วัยทองเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือมันมีทั้งปัญหาก้อนเนื้อด้วยมีทั้งปัญหาที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนด้วยเพราะว่าประจำเดือนเนี่ยมันหายไปค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจไปปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม